คุณผู้ชมครับวันนี้คุณเปลวสีเงินก็ยกเอาบทความในคอลัมน์คนปลายซอยนะครับก็เรียกว่าหยิบเอาเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นทางสังคมที่กำลังพูดคุยกันนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ฟังแล้วก็ชวนกันคิดนะครับโดยคุณเปลวสีเงินครับใช้ชื่อบทความวันนี้บอกว่ากฎหมายกฎสังคมนะครับคุณเปลวเริ่มต้นคอลัมน์บอกว่าการต่อยพี่ศรีออกกล้องโชว์เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เพียงแต่ว่าเป็นรูปแบบใหม่ที่ทำแล้วดังเหมือนกัน อย่าว่าแต่พี่ศรีเลยนะครับขนาดป๋าเปรมในสมัยที่ท่านเป็นนายกเนี่ยก็ยังถูกบุกต่อยบนอัฒจันทร์ที่รามคำแหงนะครับหรือกรณีของคุณอุทัยพิมพ์ใจชนนะตอนที่เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ครับยังถูกบุกปาถุงอุจจาระใส่จนเปรอะเปื้อนมาแล้วเช่นกันนั่นก็เป็นข่าวดังในอดีตนะครับแต่ว่าดังในด้านลบต่อตัวผู้ที่กระทำยุคนั้นเนี่ยมีแต่คนตำหนิไม่มีใครสนับสนุนหรือว่าไปเห็นดีเห็นงามด้วยนะครับก็เลยไม่เกิดสังคมเลียนแบบก็ด้วยเหตุ2ประการครับประการแรกก็คือคนยังพอมีศีลธรรมประจำใจนะครับประการที่2ยังไม่มี Facebook แล้วก็ไม่มี Twitter แต่ว่าในเหตุการณ์วันซืนนะครับกับพี่ศรีผู้กระทำเนี่ยทำแบบเจตนาจงใจมีการเตรียมการแล้วก็วางแผนเป็นขั้นตอนมีคณะตามมาบันทึกภาพแถมคอยตะโกนนะครับว่าอย่าทำร้ายคนแก่อย่าทำร้ายคนแก่ให้เป็นซาวด์แทร็กนะครับก็คือเรียกว่ามีการจัดฉากให้มีเสียงประกอบภาพตอนที่มีคนเข้าไปห้ามแล้วก็ล็อกคอแล้วก็ลากตัวผู้ทำร้ายพี่ศรีเนี่ยออกไปทั้งๆที่ตัวเองนะครับเป็นคนบุกไปทำร้ายเขานะครับนี่ก็คือรูปแบบกลวิธีที่ม็อบเนี่ยใช้เป็นประจำเราจะได้เห็นตอนที่ม็อบ3นิ้วถูกตำรวจจับกุมนะครับแม้กระทั่งตอนที่แกนนำเช่นรุ้งหรือว่าเพนกวินเนี่ยถูกจับพอถูกคุมตัวครับก็จะทิ้งตัวด้วยน้ำหนักในระดับ100กิโลกรัมขึ้นไปก็เลยทำให้ตำรวจเนี่ยต้องลากหรือว่าหามลงไปนะครับเพื่อให้พรรคพวกของตัวเองเนี่ยบันทึกภาพแล้วก็นำไปบิดเบือนสร้างจิตวิทยามวลชนนะครับบอกว่าตำรวจเนี่ยปราบปรามประชาชนซึ่งความแตกต่างระหว่างความเก่ากับความใหม่อยู่ตรงนี้ครับคุณเปลวบอกว่าเก่าเนี่ยเป็นอารมณ์เฉพาะบุคคลไม่ได้มีเป้าหมายเชื่อมโยงทางลึกจบก็จบไปแค่นั้นนะครับ ไม่มีสื่อทางโซเชียลนะครับมาช่วยสร้างกระแสแต่ว่าใหม่ครับคุณเปลวบอกว่ามีเป้าหมายเชื่อมโยงไปในทางลึกก็อย่างที่ทราบนะครับว่ามีการกระทำกันเป็นขบวนการอย่างที่ผู้ก่อเหตุประกาศตัวเองเลยครับว่าร่วมม็อบเสื้อแดงมาตั้งแต่ปี 2549 จนมาถึงม็อบ3นิ้วล่มชาติล้มสถาบันส่งเสริมแนวทางยกเลิกมาตรา 112 นะครับนี่คือความแตกต่างทางเจตนาและก็เหตุผลของการใช้ความรุนแรงต่อบุคคลที่มีความเห็นต่าง รายต่อยพี่ศรีนี้นะครับต่อยแล้วเนี่ยไม่จบแค่นั้นหากจะมาเป็นการพัฒนารูปแบบไปตามยุครุ่นใหม่ที่ไม่รู้จักคำว่าศีลแล้วก็ธรรมต่อยแล้วแปะเบอร์บัญชีจึงดังไปด้วยได้ตังค์ด้วยไม่ใช่แค่หลักร้อยหลักพันแต่ได้ระดับล้านล้านบาทไปเลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันบ่งบอกถึงจริตสังคมในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีนะครับว่าคนไทยวันนี้ระหว่างจิตกับวัตถุเป็นสัดส่วนที่คละเคล้ากันในสังคมไทยคุณเปลวบอกยุคก่อนไม่มีคนเลียนแบบแต่ยุคนี้ครับแน่นอนต่อยโชว์และแปะเบอร์บัญชีได้เงินเป็นล้านล้านต้องมีคนเลียนแบบแน่ๆ หรือไม่เลียนแบบก็จะมีการจัดฉากต่อยโชว์ด้วยจุดประสงค์เนี่ยเสริม ดังแถมได้ตังเอามาแบ่งกันด้วยได้เป็นพระเอกหน้าเฟซมีทั้งคนโพสต์คนแชร์ทั้งชื่นชมทั้งแช่งชักเผลอๆรายการโทรทัศน์แย่งตัวไปสัมภาษณ์ออกจอ ที่จะช่วยประเทศชาติหนักหน่อยก็ตรงอาจมีบางพรรคบางนักการเมืองชวนไปสมัครสสนั่นแหละ สมัยก่อนครับเขามีสุภาษิตที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แล้วก็มีการนำมาพูดเล่นในเชิงล้อเลียนกันว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีน่ะมีถมไปพอมาถึงยุคนี้คุณเปลวบอกว่าเออจริงแฮะทำดีเจ็บตัวทำชั่วแล้วเด่นดังมีสตังไหลมาเทมาอีกต่างหาก ยุคนี้ดีกับชั่วนิยามมันซับซ้อนนะว่าแค่ไหนจึงว่าดีแล้วก็แค่ไหนจึงว่าไม่ดีคุณเปลวนะครับบอกว่าผมอ่านข่าวเมเนเจอร์ออนไลน์เมื่อวานเขารายงานข่าวตอนหนึ่งว่าคุณเปลวก็ยกเอารายงานข่าวของเมเนเจอร์ขึ้นมานะครับบอกว่าวันนี้ 19 ตุลาผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งที่มีแนวคิดสนับสนุนกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มราษฎรแชร์ภาพอินโฟกราฟิกโดยระบุว่าขอบคุณทุกกำลังใจยอดบริจาค 6,589,841 บาท 12 สตางค์ปิดรับบริจาคแล้วพร้อมใบหน้าในวีรวิทย์กำลังถ่ายทอดสดก็ระบุว่าทุกคนลุงฝากแจ้งว่าให้หยุดโอนได้แล้วตอนนี้ปิดรับบริจาคแล้วที่น้ำตาซึมก็คือลุงบอกว่าไม่ได้เอาไปใช้ในคดีที่ต่อยศรีสุวรรณถ้าติดคุกก็ติดไป แต่ว่าจะเอาไปช่วยเหลือเด็กๆเยาวชนที่โดน112อยู่ในคุกตอนนี้อะมึงฟังในไลฟ์ตะกี้จะร้องไห้เลยนะลุงโคตรสุดจริงๆขอบคุณนะแล้วก็มีแฮชแท็กนะครับว่าศรีสุวรรณจรรยาคุณเปลวบอกโอ้โห ต่อยทีเดียววันเดียวได้6 ล้านกว่าและเอาเงินไปสนับสนุนเยาวชนที่เรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา112อย่างเนี้ยใครมันจะทำงานให้โง่ ทำแทบตายได้ระดับพันระดับหมื่นต่อเดือนไปเป็นฝ่ายประชาธิปไตยล้มเจ้าคอยดักต่อยดักตีฝ่ายเผด็จการพิทักษ์สถาบันไม่ดีกว่าหรือไม่รวยกว่าหรือต่อยเปรี้ยงแปะเบอร์บัญชีเงินก็ไหลมาเทมาเป็นแสนเป็นล้าน แต่ฝากอะไรให้คุณล่ะคุณวีรวิทย์ที่ต่อยพี่ศรีอ่านนี่หน่อยก็แล้วกันคุณเปลวก็ยกหนังสือพิมพ์นะครับข้อความจากหนังสือพิมพ์ในแนวหน้าเมื่อฉบับวันพฤหัสบดีครับที่13ตุลาคมเมื่อปี62นะครับคุณเปลวบอกว่าเขาลงข่าวไว้ดังนี้ แกนนำนปช.โวยลั่นเสียรู้เพื่อน โดนฟ้องล้มละลายชิบหายทั้งตระกูล3ตุลาคม62นายสมหวังอัศราศรีหนึ่งในแกนนำกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวมีเนื้อหาว่าอย่างนี้นะครับสมหวังอัศราศรีหรือเฮียหวังใครไม่โดนกับตัวเองจะไม่รู้ว่าหนักแค่ไหนแบบเดียวกับผมผมอยู่นปช.มีแต่ใจเกินร้อยกับพี่น้องแต่ก็หารู้ไม่ว่าตัวเองกำลังมีชะตากรรมที่ต้องแบกรับแทนคนอื่นสามเกลอใช้ผมไปเปิดบัญชีเพื่อรับเงินบริจาคและกิจกรรมอื่นๆโดยที่พวกเขาไม่ยอมใช้ชื่อตัวเองไปเปิดบัญชีรองรับเงินเพราะเขารู้ว่าจะถูกสรรพากรประเมินเสียภาษีทั้งหมดนี้ผมโดนสรรพากรเรียกเก็บภาษีจากเงินเหล่านี้เป็นเงิน572ล้านผมจะเอาที่ไหนไปจ่ายก็เลยโดนฟ้องล้มละลาย และตอนนี้โดนอายัดทรัพย์และอายัดบัญชีทั้งหมด เหลือแต่ตัวแล้วครับแถมเป็นบุคคลล้มละลายด้วยไม่สามารถทำอะไรได้เลย คุณเปลบอกว่านี่คือสมหวังอัศราศรีผมมันโง่เองรักพวกจนไม่คิดถึงชีวิตและอนาคตตัวเองบทเรียนที่แสนแพงในชีวิตชิบหายทั้งตระกูลเพียงเพราะคำว่าเพื่อนนะครับคุณเปลก็บอกว่าคุณวีรวิทย์นึกถึงประเด็นภาษีเอาไว้ด้วยรวมถึงคนโอนด้วยบางทีสรรพากรเขาอาจอยากรู้ว่า6ล้านกว่านั่นน่ะมีที่มาจากไหนใครบ้างจำนวนเงินตรงกับจำนวนโอนตามหลักฐานการโอนจากแบงค์ไหมแล้วเอาไปทำอะไรบ้างเอาไปใช้จ่ายส่วนตัวหรือเปล่า เหล่านี้ต้องมีหลักฐานและยอดให้ตรงกันไม่อย่างนั้นจะถูกประเมินภาษีถ้าเบี้ยวก็จะเจออย่างที่เฮียหวังเจอจนร้องว่าชิบหายทั้งตระกูลนั่นแหละ ก็อยากจะเตือนพวกชั่วแล้วแปะเบอร์บัญชีให้ทราบไว้วันนี้ไม่ถูกวันหน้าไม่แน่คือถูกสรรพากรเรียกเคลียร์ภาษีก็ต้องจ่ายเขานะ ให้สมกับที่ชอบตะโกนกันนักว่าภาษีกูภาษีกูนั่นน่ะ ก็คงเท่านี้ละมั้งวันนี้ ก็ไม่คิดว่าจะคุยเรื่องนี้คุณเปลวบอกนะครับ แต่เห็นเขาสนใจกันเหลือเกิน ผมก็กลัวจะตกเทรนด์ก็เลยเอาซะหน่อย คุณเปลวสรุปบอกว่าตามกฎหมายเรื่องนี้บอกได้ใครผิดใครถูก แต่ตามกฎสังคมบอกไม่ได้ ใครคิดผิดใครคิดถูก เพราะความคิดอยู่บนฐานศีลและธรรม ในแต่ละจิตมนุษย์แท้นะครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยคุณเปลวสีเงินครับคุณผู้ชม